ครับคลิปนี้เราจะมาดู หมู่บ้านในตัวเมือง จังหวัดเลยนะครับ หมู่บ้านจัดสรรจังหวัดเลยก็ยังมีไม่มากนะครับก็จะเป็นการอยู่แบบ สร้างเองนะครับก็ตอนนี้เป็นซอยซอยหนึ่งของจังหวัดเลยนะครับ ตรงนี้ก็สังเกตว่าจะเป็นการแบ่งล็อกนะครับล็อกละหนึ่งงานนะครับ ก็จะ ปลูกบ้านเองตามใจ ตามใจชอบของ เจ้าของบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งมีทั้งเรียนอนุบาล มีทั้งที่ว่างเปล่านะครับแล้วก็ มีร้านกาแฟ นะครับ ก็มีห้องพักนะครับ เนี่ยครับ ก็จะแบ่งลักษณะแบ่งเป็นล็อกๆนะครับก็มีถนนเข้าไปนะครับ จะทำพวกห้องเช่าปลูกบ้านอยู่เอง นะครับ นี่นะครับลักษณะบ้านอันนี้ปลูกเองนะครับ ขวาซ้ายนี่ก็ปลูกเองนะครับ ถ้าท่านที่อยู่จังหวัดเลยจะคุ้นซอยนี้นะครับซอยนี้ถือว่าเป็น ซอยอยู่ที่เชิงเขานะครับ ก็จะน้ำจะไม่ท่วมนะครับเพราะว่าอยู่ที่สูง ห่างจาก แม่น้ำเลยก็ สี่ถึงห้ากิโล นะครับตรงนี้ก็จะมี คนมาเริ่มมาอยู่กัน มากขึ้นนะครับ เมื่อก่อน ก็จัดสรรขายแปลงละประมาณสองแสนครับ สมัยยุคนชาตินะครับอันนี้คือคนพื้นที่ ให้ข้อมูลมานะครับบางคนก็ปลูกสักนะครับตรงนี้ สวนสักนะครับ นี่ครับบางแปลงก็ยังเป็น พื้นที่รกร้างว่างเปล่าอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จัดเป็นตามถนนครับ จัดแบ่งล็อกตามถนน นี่ก็เป็นสวนสัก ข้างหน้าก็เป็นสี่แยกนะครับ โอเค นี่นะครับก็มีการจัดสรร การปลูกบ้านนะครับ ข้างหน้านี่เป็นทางบายพาสนะครับแต่ยังไม่ทำนะครับ แต่คนพื้นที่บอกว่าเขาจะทำบายพาส จากเส้น เลยเชียงคานออกมาเส้นนี้ ไม่ผ่านเมืองนะครับก็มีการ ลาดยางเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เริ่มมีคนมาปลูกสร้าง ที่พัก บ้านนะครับ นี่ยังเป็นทาง เพิ่งลาดยางนะครับ ก็ยังไม่มีคนมาปลูกสร้างครับเพราะว่ามันอยู่ไกลเมืองตรงนี้ไฟยังไม่มีนะครับ แต่ก็เป็นคนทางที่คนจังหวัดเลย เป็นพื้นที่จะใช้ ออก จากเส้นสองศูนย์หนึ่ง ลัดผ่านไม่ผ่านอำเภอเมืองนะครับก็ถือว่าเป็น ทางที่ใช้ได้นะครับ ลาดยางแล้วครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นป่าอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์ฝึก เกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับตรงนี้นะครับ นะ ตอนนี้ก็จะเป็นศูนย์ฝึกเกษตรของ ราชภัฏเลย นะครับ นี่ครับ ยังมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์อยู่ครับ นี่นะครับ รถใช้เยอะพอสมควรนะครับเส้นนี้ โดยเฉพาะรถในพื้นที่ ก็จะมีปลูกยางพารา เยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้ มีการกรีดแล้วยางพาราจังหวัดเลย ก็จะมามาจบเส้น ตรงบ้าน ข้างหน้าเนี่ยครับ บ้านแสงเทียนนะครับ น่าจะเป็นชื่อที่ที่พักมากกว่าโอเคครับ